ร้อนร้อน เมื่อแสงลมส่องมาอุราก็ร้อนร้อน สะท้อนไปทั้งใจ เมนูแนะนำวันนี้น้ำแข็งไสคลายร้อนค่ะ ที่ร้านนี้ก็จะมีท็อปปิ้งให้เลือกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นลูกชิด ขนมปัง ลูกเดือย ฟักทอง เผือก มันเชื่อม ถั่วแดง แล้วก็น้ำก็จะมีสองสีนะคะ มีน้ำสีแดงกับน้ำสีเขียว น้ำสีแดงก็จะเป็นกลิ่นสละ แล้วก็น้ำสีเขียวก็จะเป็นกลิ่นโซดานะคะ ทางร้านก็จะเอาน้ำแข็งมาบดให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็ราดน้ำแดงฉ่ำๆแบบนี้เลย ตามด้วยนมข้นหวานราดลงไปแบบฉ่ำๆยั่วๆเยอะๆแบบนี้เลย แบบให้หวานขึ้นตาไปเลย โอ้ยแบบน่ากินมาก ท็อปปิ้งที่บิ๊ใส่ก็จะมีสี่อย่างนะคะ เขาให้เลือกได้สี่อย่าง แก้วละยี่สิบห้าบาท วันนี้ท็อปปิ้งที่บิ๊เลือกก็จะมีถั่วแดง ลูกชิด ฟักทอง แล้วก็มันเชื่อมค่ะ อื้อหือ แบบอร่อยมาก ดูดเข้าไปคำแรกแบบหวานฉ่ำ ชื่นใจแบบคลายร้อนสุดๆไปเลยค่ะ ก่อนที่บิ๊จะออกไปหาอะไรกินอีก บิ๊ก็มีคำคมมาฝากนะคะ คำคมประจำวันนี้ก็คือ เป้าหมายมีไว้พุ่งชน ขอบคุณค่ะ